ทันทีที่มีเสียงประกาศจากกรุงเทพมหานครว่า ไทยและจีนเปิดทางรถไฟทหารพิเศษ เชื่อมจากอ่าวไทยพุ่งตรงสู่มณฑลยูนนาน กระแสสังคมทั้งในและนอกประเทศ ก็ปะทุร้อนดั่งไฟที่ถูกลมโหม ไม่ใช่เพียงเรื่องรางเหล็กหรือหัวรถจักร แต่เป็นการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ที่ทุกสายตาต้องหันมาจับจ้อง เพราะเส้นทางสายนี้ไม่ใช่โครงการพื้นฐานทั่วไป หากแต่มีน้ำหนักของยุทธศาสตร์ที่ซ่อนอยู่เต็มเปี่ยม หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมจึงต้องเป็นอ่าวไทย จุดนี้มีความหมายใดที่ทำให้จีนยอมทุ่มพลังเต็มกำลัง เส้นทางจากทะเลเข้าสู่แผ่นดินใหญ่ เปิดช่องให้จีนสามารถเคลื่อนกำลัง หรือส่งสินค้าได้โดยไม่ต้องผ่านช่องแคบที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง เมื่อแผนงานถูกเปิดเผย ความตื่นเต้นผสมความสงสัยก็พุ่งขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ ในกัมพูชา เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงก้อง สื่อหลายสำนักรายงานด้วยน้ำเสียงหวั่นไหว ราวกับถูกตบหน้าอย่างแรง เมื่อเห็นไทยถูกเลือกให้เป็นจุดเชื่อมหลัก ความอิจฉาถูกบ่มเพาะในใจของผู้นำและประชาชน เพราะนี่หมายถึงว่าประเทศเพื่อนบ้านอาจถูกลดบทบาทลง เหลือเพียงผู้เฝ้ามองอยู่ข้างสนาม ทั้งที่กัมพูชาเคยทุ่มเทรับจีนเข้ามาอย่างเปิดกว้าง แต่กลับไม่ได้รับตำแหน่งเชิงยุทธศาสตร์เช่นนี้ เมื่อเราย้อนดูรายละเอียด พบว่าเส้นทางนี้ไม่ได้เป็นแค่แนวคมนาคม หากยังแฝงด้วยรหัสแห่งความมั่นคง การเลือกจุดเริ่มต้นจากอ่าวไทย คือการสร้างประตูใหม่ที่สามารถควบคุมเส้นทางทางน้ำและทางบกได้พร้อมกัน หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ขบวนรถไฟพิเศษนี้สามารถเคลื่อนกำลังและยุทโธปกรณ์สู่ภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างรวดเร็ว และนี่เองคือปัจจัยที่ทำให้หลายฝ่ายเริ่มหวั่นไหวว่า อนาคตของภูมิภาคจะเปลี่ยนไปอย่างไร ภาพการลงนามข้อตกลงถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก สีหน้าของผู้แทนรัฐบาลไทยและจีน สะท้อนความมั่นใจ ราวกับกำลังเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ขณะเดียวกัน เสียงโห่ร้องในเครือข่ายสังคมออนไลน์ก็เต็มไปด้วยการถกเถียง บ้างเห็นว่าไทยกำลังได้เปรียบมหาศาล บ้างมองว่านี่คือการผูกพันธะที่จะทำให้ไทยต้องอยู่ใต้อิทธิพลของจีนอย่างแน่นหนา ยิ่งเมื่อข่าวลือเล็ดลอดออกมาว่า โครงการนี้ถูกออกแบบให้มีสถานีลับหลายแห่ง ที่สามารถใช้เป็นจุดพักกำลังทหารได้ ความลึกลับยิ่งทวีคูณ หลายคนถึงกับเปรียบเส้นทางนี้เป็นเงามืดแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ใครก็ตามที่ไม่รู้เท่าทัน ก็อาจกลายเป็นผู้แพ้โดยไม่รู้ตัว ท่ามกลางคำถามที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน ไทยกำลังเดินเข้าสู่บทบาทใหม่ในภูมิรัฐศาสตร์ระดับภูมิภาค ขณะที่กัมพูชากำลังจ้องมองด้วยความกังวลใจว่า ตนเองจะถูกทิ้งให้ยืนอยู่ในมุมมืด หรือยังสามารถหาทางกลับเข้าสู่กระดานหมากได้อีกครั้งหรือไม่ นี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหญ่ที่กำลังขยายตัว เสียงช็อกของกัมพูชา เป็นเพียงบทแรกที่จะพาเราเข้าสู่ความลับลึกซึ้งของการเชื่อมโยงครั้งนี้ เส้นทางรถไฟทหารพิเศษจากอ่าวไทยสู่ยูนนาน อาจไม่ใช่เพียงเรื่องของรางเหล็ก หากแต่คือเส้นเลือดใหม่ที่กำลังปั๊มพลังให้กับจีน และกำลังเปลี่ยนภูมิทัศน์ของอาเซียน ในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อแผนภาพของเส้นทางรถไฟทหารพิเศษถูกเผยออกมา ผู้คนต่างเบิกตากว้าง ความยาวที่ทอดตัวจากอ่าวไทยสู่ยูนนานไม่ใช่เพียงเส้นตรงธรรมดา หากแต่เป็นแนวทางยุทธศาสตร์ที่ผ่านการคำนวณมาอย่างพิถีพิถัน แต่ละจุดพัก แต่ละทางแยก ถูกออกแบบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ ที่จะสูบฉีดพลังให้ทั้งภูมิภาคเคลื่อนไหว การมองเพียงด้วยสายตาอาจเห็นเป็นรางเหล็ก แต่เมื่อมองลึกลงไป กลับเห็นโครงสร้างที่ซ่อนความหมายเชิงทหารอย่างซับซ้อน ทำไมเส้นทางต้องเริ่มจากอ่าวไทย นี่คือคำถามที่หลายฝ่ายยังขบคิดไม่หยุด อ่าวไทยไม่เพียงเป็นศูนย์กลางของเส้นทางทะเล หากยังเป็นพื้นที่ที่สามารถเชื่อมต่อเข้าสู่ฝั่งแผ่นดินใหญ่อย่างสะดวก การเลือกจุดนี้ทำให้ไทยกลายเป็นประตูบก และประตูน้ำในเวลาเดียวกัน การมีเส้นทางพิเศษเชื่อมตรงสู่ยูนนานคือการสร้างทางลัดที่ไม่ต้องอ้อมผ่านภูมิประเทศเสี่ยงต่อการถูกรบกวน ในเส้นแผนที่มีสถานีลับหลายแห่งที่ไม่ได้ประกาศต่อสาธารณะ สถานีเหล่านี้ตั้งอยู่ใกล้เขตอุตสาหกรรม ท่าเรือ และพื้นที่ที่อาจใช้รองรับการเคลื่อนกำลังทางทหาร ข่าวเล็ดลอดว่ามีบางสถานีถูกออกแบบให้สามารถรองรับการซ่อนยุทโธปกรณ์ได้อย่างแนบเนียน ราวกับเป็นเพียงคลังสินค้าธรรมดา แต่แท้จริงคือจุดพักกำลังในภาวะฉุกเฉิน สิ่งที่น่าสนใจยิ่งคือ การเชื่อมเส้นทางนี้กับเส้นสายไหมใหม่ของจีน ทำให้ไทยไม่ใช่เพียงผู้โดยสาร แต่กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์กลางของภูมิภาค เส้นทางที่ลากยาวจากทะเลไปยังยูนนานผ่านไทย คือการสร้างเครือข่ายที่ทั้งเศรษฐกิจและการทหารเกาะเกี่ยวกันอย่างแนบแน่น นี่ไม่ใช่เพียงการขนส่งสินค้า หากแต่คือการสร้างเส้นเลือดใหม่ของมหาอำนาจ ลองจินตนาการถึงขบวนรถที่แล่นเงียบในยามค่ำคืน แสงสลัวสะท้อนบนรางเหล็ก ขบวนที่ดูเหมือนบรรทุกตู้สินค้าธรรมดา แต่แท้จริงภายในคือยุทโธปกรณ์ชิ้นสำคัญ ที่พร้อมเปลี่ยนสมดุลภูมิภาคในพริบตา ใครเล่าจะรู้ว่า ใต้ความเงียบสงบ มีพลังมหาศาลแอบซ่อนอยู่ นักวิเคราะห์หลายประเทศถึงกับกล่าวว่า เส้นทางนี้คือหมากเด็ดของจีนและไทย เพราะไม่เพียงเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนกำลัง แต่ยังลดการพึ่งพาเส้นทางทางทะเลที่ถูกควบคุมโดยมหาอำนาจอื่น การสร้างทางตรงเช่นนี้ทำให้ทั้งสองประเทศมีอิสระมากขึ้นในการวางเกมยุทธศาสตร์ของตนเอง กัมพูชาเมื่อได้ยินรายละเอียดของเส้นทาง ยิ่งเกิดความสั่นสะเทือนใจ เพราะประเทศตนไม่ได้ถูกเลือกให้เป็นเส้นหลัก ทั้งที่เคยหวังว่าจีนจะลงทุนหนักในแผ่นดินเขมร การถูกไทยแซงหน้าในโครงการที่มีนัยยะสำคัญเช่นนี้ จึงไม่ต่างจากการประกาศว่าบทบาทหลักได้เปลี่ยนมือไปแล้ว เส้นทางนี้ยังสร้างแรงกดดันต่อประเทศรอบข้าง ลาว เวียดนาม และแม้แต่สิงคโปร์ ต่างจับตาดูอย่างใกล้ชิดว่าการเดินรถไฟทหารพิเศษจะเปลี่ยนสมดุลทางเศรษฐกิจและความมั่นคงในภูมิภาคอย่างไร ประเทศใดจะได้ประโยชน์ ประเทศใดจะถูกลดความสำคัญ และใครจะถูกดึงเข้าสู่วงล้อมใหม่ที่จีนกับไทยกำลังสร้างขึ้น นี่จึงไม่ใช่เพียงเส้นทางรถไฟ แต่คือเส้นทางลับที่เต็มไปด้วยชั้นเชิงทางการเมืองและทหาร เป็นรางเหล็กที่สะท้อนทั้งความหวังและความหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน และนี่คือเพียงการเปิดม่านตอนต้น เพราะในตอนถัดไปเกมจะเริ่มเผยให้เห็นว่า ไทยกำลังยืนอยู่ตรงไหนในกระดานภูมิรัฐศาสตร์โลก ทันทีที่เส้นทางรถไฟทหารพิเศษถูกประกาศ ไทยก็ปรากฏชื่อบนหน้าประวัติศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์อย่างโดดเด่น ราวกับแสงไฟที่ฉายลงบนแผนที่อาเซียน ประเทศที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงสะพานผ่าน กลับพลิกบทบาทเป็นศูนย์กลางเชื่อมมหาอำนาจไทย ไม่เพียงเป็นผู้รับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ แต่ยังเป็นผู้กำหนดทิศทางการเคลื่อนไหวในภูมิภาคนี้ คำถามที่ผู้คนต่างอยากรู้คือ เหตุใดจีนจึงเลือกไทยให้เป็นแกนกลาง เสถียรภาพทางการเมือง พื้นที่ภูมิศาสตร์ที่เหมาะสม หรือความสามารถในการต่อรอง ล้วนเป็นปัจจัยที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆ ไทยตั้งอยู่ระหว่างเส้นทางทะเลและเส้นทางบก ทำให้สามารถรับบทเป็นสะพานพลังที่เชื่อมจากมหาสมุทรสู่แผ่นดินใหญ่ นี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้จีนมองเห็นคุณค่าเหนือประเทศรอบข้าง ในมุมลับของการเจรจา มีข่าวเล่าขานว่า จีนมองไทยเป็นพันธมิตรที่มีความยืดหยุ่น มากพอจะเล่นเกมหลายด้านพร้อมกัน ไทยสามารถเปิดทางให้จีนเข้ามาลงทุน แต่ในขณะเดียวกัน ก็ยังรักษาความสัมพันธ์กับมหาอำนาจตะวันตกได้อย่างไม่สะดุด ความสามารถเช่นนี้เสมือนดาบสองคม ที่ทั้งเพิ่มโอกาสและเพิ่มความเสี่ยงให้กับไทยในเวลาเดียวกัน แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ เส้นทางรถไฟทหารพิเศษ ได้ทำให้ไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้ถือกุญแจประตู เชื่อมทะเลกับแผ่นดินใหญ่ของจีน ประเทศใดต้องการเข้าถึงเส้นทางนี้ ย่อมต้องผ่านไทยโดยตรง บทบาทที่เคยเงียบสงบ กลับกลายเป็นจุดที่ทุกสายตาต้องจับตามอง ราวกับหัวใจที่เต้นไม่หยุดในร่างกายของภูมิภาค เมื่อย้อนมองประวัติศาสตร์ ไทยเคยเป็นรัฐกันชนที่ต้องปรับสมดุลระหว่างมหาอำนาจรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นจักรวรรดิในอดีต หรือประเทศมหาอำนาจยุคใหม่ แต่วันนี้ไทยไม่ได้เป็นเพียงกันชนอีกต่อไป หากกลายเป็นเวทีที่ผู้เล่นรายใหญ่ต้องเข้ามาเจรจาต่อรอง นี่คือการเปลี่ยนสถานะที่สะท้อนถึงพลังการต่อรองที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล อย่างไรก็ตามมีเสียงกระซิบว่า บทบาทใหม่นี้อาจทำให้ไทยตกอยู่ในเงื้อมมือมหาอำนาจมากกว่าที่เคย หากไทยไม่ระวัง เส้นทางที่ดูเหมือนจะนำพาความรุ่งเรือง อาจกลับกลายเป็นโซ่ตรวนที่พันธนาการอนาคตเอาไว้ ใครกัน จะควบคุมเกมนี้ได้จริง ไทยเอง หรือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการวางหมาก กัมพูชา เวียดนาม และแม้แต่สิงคโปร์ ต่างมองไทยด้วยความระแวง เพราะการที่ไทยได้บทบาทเช่นนี้ ไม่เพียงส่งผลต่อเศรษฐกิจ แต่ยังหมายถึงความมั่นคงของทั้งภูมิภาค เส้นทางที่สามารถขนยุทโธปกรณ์ได้รวดเร็ว ทำให้ไทยและจีนมีความได้เปรียบ หากเกิดความขัดแย้ง ทุกประเทศรอบด้านจึงไม่อาจนิ่งนอนใจ สำหรับประชาชนไทย หลายคนรู้สึกภาคภูมิใจที่ประเทศกำลังก้าวขึ้นสู่เวทีโลก แต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงเตือนว่า บทบาทใหม่ไม่ใช่เพียงโอกาส หากยังเป็นภาระหนักที่ต้องรับผิดชอบ การจะเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค ย่อมหมายถึงแรงกดดันมหาศาลจากทุกทิศทาง คำถามจึงถูกทิ้งไว้ว่า ไทยกำลังเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งการเป็นผู้นำ หรือกำลังตกเป็นหมากในเกมของมหาอำนาจ การที่รถไฟทหารพิเศษเชื่อมอ่าวไทยกับยูนนาน คือสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ หรือเป็นการเปิดประตูสู่ความท้าทายใหม่ ที่ยังไม่มีใครล่วงรู้ ทันทีที่ข่าวรถไฟทหารพิเศษเชื่อมอ่าวไทยกับยูนนานถูกเผยแพร่ ความเงียบในกรุงพนมเปญกลับกลายเป็นเสียงกระซิบที่สะท้อนความกังวลใจ เสียงนักการเมืองและนักวิชาการกัมพูชาหลายราย เอ่ยออกมาอย่างไม่ปิดบังว่า การเลือกไทยเป็นจุดยุทธศาสตร์ครั้งนี้ คือการลดความสำคัญของกัมพูชา ให้อยู่เพียงชายขอบของเกมภูมิรัฐศาสตร์ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ประเทศตนพยายามเปิดประตูต้อนรับจีนอย่างสุดกำลัง หลายฝ่ายในกัมพูชาตั้งคำถามว่าทำไมจีนจึงหันไปให้ความสำคัญกับไทยมากกว่า ทั้งที่กัมพูชาคือพันธมิตรที่ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ ความจริงคือ เส้นทางรถไฟจากอ่าวไทยผ่านเข้าสู่ยูนนานโดยตรง มีความสะดวกกว่า และมีโครงสร้างพื้นฐานพร้อมมากกว่า สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าการตัดสินใจของจีนไม่ใช่เรื่องอารมณ์ แต่เป็นเรื่องผลประโยชน์ที่จับต้องได้ สื่อกัมพูชาหลายสำนักพาดหัวข่าวแรง ราวกับประกาศศึก บ้างบอกว่าไทยกำลังช่วงชิงบทบาทที่กัมพูชาเคยหวัง บ้างก็ตั้งคำถามเชิงโกรธเคืองว่า การทุ่มเทเปิดประเทศให้จีนตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา กลับไม่อาจทำให้กัมพูชาถูกเลือกเป็นศูนย์กลาง เสียงวิจารณ์เหล่านี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว สร้างแรงสะเทือนในสังคมเขมร เบื้องหลังความอิจฉายังมีรอยร้าวที่ไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ มีรายงานว่านักธุรกิจบางกลุ่มในกัมพูชารู้สึกถูกทอดทิ้ง เมื่อจีนหันไปลงทุนมหาศาลในไทย แทนที่จะเป็นกัมพูชา มีคำพูดเล็ดลอดว่า เราเป็นเพียงผู้ถูกใช้ แล้วถูกทิ้งไปเมื่อหมดประโยชน์ ถ้อยคำเหล่านี้คือเงามืดที่บ่งบอกความไม่พอใจที่กำลังปะทุอยู่ในวงใน ในเชิงการทูต กัมพูชากำลังพยายามแสดงท่าทีว่าตนยังคงมีความสำคัญ แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม เส้นทางใหม่ทำให้กัมพูชาไม่ใช่จุดบังคับผ่านอีกต่อไป การสูญเสียตำแหน่งเชิงยุทธศาสตร์เช่นนี้ คือความเจ็บปวดที่ยากปิดบัง ไม่เพียงแต่กระทบศักดิ์ศรี หากยังส่งผลถึงเศรษฐกิจที่อาจสูญเสียโอกาสมหาศาล คำถามจึงเกิดขึ้นว่า กัมพูชาจะปรับตัวอย่างไร จะเลือกเดินตามจีนต่อไป แม้รู้ว่าตนกำลังถูกลดบทบาท หรือจะพยายามเปิดเกมใหม่ ด้วยการหันไปหามหาอำนาจอื่น เช่นสหรัฐหรืออินเดีย เพื่อสร้างสมดุลกลับคืนมา นี่คือทางแยกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน สำหรับไทย การที่กัมพูชามีท่าทีอิจฉากลับ ยิ่งทำให้บทบาทของไทยเด่นชัดขึ้น ราวกับเป็นการยืนยันว่า ประเทศที่ได้ประโยชน์มากที่สุดคือไทยจริง ๆ เมื่อไทยกลายเป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อระหว่างจีนกับอาเซียน ความรู้สึกอิจฉาของกัมพูชาก็เหมือนเสียงสะท้อนที่ย้ำซ้ำถึงชัยชนะของไทยในเกมครั้งนี้ แต่ชัยชนะของไทยก็ไม่ใช่ปราศจากความเสี่ยง ความรู้สึกอิจฉาของกัมพูชาอาจกลายเป็นแรงผลักดันให้ประเทศนั้นหันไปจับมือกับคู่แข่งของจีน หากวันหนึ่งกัมพูชาตัดสินใจเปลี่ยนขั้ว อาเซียนอาจเผชิญความแตกแยกที่ลึกกว่าเดิม และเส้นทางรถไฟทหารพิเศษนี้อาจกลายเป็นจุดเริ่มของการแย่งชิงอำนาจที่ซ่อนความปั่นป่วนเอาไว้ ทั้งหมดนี้ทำให้คำถามใหญ่ปรากฏขึ้นกลางเวทีว่า กัมพูชาจะเลือกยอมรับบทบาทใหม่ที่ด้อยกว่า หรือจะพยายามทวงคืนด้วยการสร้างพันธมิตรใหม่ ความอิจฉาที่ปะทุในวันนี้อาจไม่ใช่เพียงอารมณ์ชั่ววูบ แต่เป็นประกายไฟที่พร้อมจะลุกลามเป็นเพลิงในวันหน้า เมื่อรถไฟทหารพิเศษเชื่อมอ่าวไทยกับยูนนานกลายเป็นความจริง คลื่นสะเทือนมิได้หยุดอยู่ที่ไทยหรือกัมพูชาเท่านั้น แต่แผ่ขยายไปทั่วภูมิภาค ราวกับระฆังที่ถูกตีขึ้นกลางทวีป ทุกประเทศต่างต้องหันมามองว่า การเคลื่อนไหวครั้งนี้จะเปลี่ยนกติกาเดิมที่เคยคุ้นอย่างไร และใครจะได้เปรียบ ใครจะเสียเปรียบในเกมที่ซ่อนอยู่ ลาวคือประเทศแรกที่สะดุ้ง เพราะการมีเส้นทางตรงจากอ่าวไทยเข้าสู่ยูนนานทำให้บทบาทของลาวลดความสำคัญลง ทั้งที่เพิ่งหวังพึ่งพารถไฟจีนลาวเป็นจุดขายหลัก หากนักลงทุนมองว่าไทยมีเส้นทางที่เร็วและมั่นคงกว่า เส้นทางในลาวอาจกลายเป็นทางเลือกที่ถูกมองข้าม คำถามจึงเกิดขึ้นว่า ลาวจะหาทางรักษาบทบาทของตนได้อย่างไร เวียดนามก็ไม่อาจนั่งนิ่ง เพราะเส้นทางใหม่อาจทำให้ไทยและจีนกลายเป็นคู่พันธมิตรที่มีอำนาจ แทรกซึมเข้ามาในภูมิภาคอินโดจีน เวียดนามซึ่งมีความสัมพันธ์ซับซ้อนกับจีน จึงอาจต้องเร่งสร้างเครือข่ายใหม่กับมหาอำนาจตะวันตกเพื่อคานดุล หากพลาดจังหวะนี้ เวียดนามอาจพบว่าตนถูกกดให้อยู่ในตำแหน่งรองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สหรัฐจับตาด้วยความระแวง เพราะการขยายเส้นทางทหารของจีนผ่านไทย คือการท้าทายอิทธิพลที่สหรัฐพยายามรักษาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ข่าวลือว่ากองทัพสหรัฐอาจเพิ่มความร่วมมือทางทหารกับฟิลิปปินส์และเวียดนาม จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว การเคลื่อนไหวนี้คือการตอบโต้ในเงามืดที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาตรงๆ ญี่ปุ่นก็ไม่อยากเป็นผู้ชมที่เงียบงัน เพราะเส้นทางรถไฟใหม่อาจเบี่ยงเส้นทางการค้าออกจากท่าเรือญี่ปุ่น การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของอาเซียนที่ญี่ปุ่นเคยนำหน้า อาจถูกบดบังด้วยเงาของจีนและไทย ญี่ปุ่นจึงเริ่มทบทวนว่าจะเร่งลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านไทย เพื่อรักษาสมดุลหรือไม่ อินเดียมองเกมนี้ด้วยสายตาที่ซ่อนแววสงสัย เพราะหากจีนควบคุมเส้นทางโลจิสติกจากทะเลสู่แผ่นดินได้จริง อิทธิพลของอินเดียในมหาสมุทรก็จะถูกบีบแคบลง ไม่แน่ว่าในอนาคต อินเดียอาจหันไปจับมือกับเวียดนามหรือกัมพูชา เพื่อสร้างแนวต้านใหม่ คำถามคือ เกมตาต่อไป ใครจะเดินหมากก่อน อาเซียนเองกำลังเผชิญแรงกดดันอย่างไม่เคยมีมาก่อน เพราะสมาชิกเริ่มมองต่างทิศ บางประเทศเลือกเดินตามจีน บางประเทศเลือกหันไปหาสหรัฐ ความเป็นเอกภาพที่เคยถูกยกเป็นคุณค่าหลักกำลังถูกทดสอบด้วยเส้นทางรถไฟที่ดูเหมือนธรรมดา แต่กลับมีพลังแฝงที่อาจทำให้องค์กรแตกเป็นเสี่ยง เมื่อมองในภาพรวม จะเห็นว่าทุกประเทศต่างมีเกมของตน ลาวพยายามรักษาความสำคัญ เวียดนามพยายามคานดุล กัมพูชาเต็มไปด้วยความอิจฉา ญี่ปุ่นและอินเดียไม่อาจนิ่งเฉย สหรัฐเฝ้ามองด้วยสายตาที่ไม่ไว้วางใจ และไทยกลายเป็นศูนย์กลางที่ต้องรับแรงกดดันจากทุกทิศทาง เส้นทางรถไฟทหารพิเศษจึงไม่ใช่เพียงโครงการโครงสร้างพื้นฐาน หากเป็นกระดานหมากรุกที่ผู้เล่นหลายฝ่ายกำลังเดินเกมทับซ้อนกัน บางหมากเผยให้เห็นชัดเจน แต่บางหมากกลับถูกซ่อนอยู่ในเงามืดรอวันปรากฏ และไม่มีใครสามารถทำนายได้แน่ชัดว่า สุดท้ายแล้ว ใครจะได้ครอบครองชัยชนะ ทันทีที่มีการเปิดเผยว่ารถไฟเส้นนี้ไม่ได้ถูกออกแบบเพียงเพื่อการพาณิชย์ แต่ยังสามารถใช้ในภารกิจทางทหารได้ ความสนใจของสังคมก็ตื่นตัวราวกับเปลวไฟที่ลุกโชน ทุกคนตระหนักว่ารางเหล็กที่ทอดยาวจากอ่าวไทยขึ้นสู่ยูนนานไม่ใช่เส้นทางธรรมดา หากแต่เป็นเส้นเลือดใหม่ที่สามารถหล่อเลี้ยงพลังทางทหารและยุทธศาสตร์ได้พร้อมกัน คำถามที่ผุดขึ้นทันทีคือ รถไฟทหารพิเศษนี้สามารถทำอะไรได้มากกว่าที่คิดหรือไม่ ในสภาวะปกติ ตู้รถไฟอาจเต็มไปด้วยตู้คอนเทนเนอร์สินค้า แต่ในยามวิกฤต สิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในอาจเป็นยุทโธปกรณ์หนัก ตั้งแต่รถถัง เครื่องยิงจรวด ไปจนถึงเสบียงสำหรับทัพขนาดใหญ่ การมีเส้นทางที่สามารถขนย้ายอาวุธได้โดยตรงจากชายฝั่งทะเล เข้าสู่หัวใจอินโดจีนภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ทำให้สมการความมั่นคงของภูมิภาคเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ในสายตาของนักยุทธศาสตร์ รถไฟทหารพิเศษ คือเครื่องมือในการรักษาความต่อเนื่อง หากเส้นทางทางทะเลถูกสกัดกั้น การขนส่งบนรางคือคำตอบที่มั่นคงกว่า ข่าววงในเล่าขานว่า บางสถานีถูกออกแบบให้สามารถรองรับการซ่อนยานเกราะ และระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่างแนบเนียน ราวกับคลังสินค้าธรรมดา แต่จริงแท้คือค่ายทหารเงา ลองนึกถึงภาพขบวนรถที่แล่นยามค่ำคืน เสียงล้อเหล็กบดบนรางดังสะท้อนในความมืด ตู้รถไฟที่ปิดสนิท ดูเหมือนขนของใช้ทั่วไป แต่แท้จริงแล้วภายในอัดแน่นด้วยยุทโธปกรณ์ที่พร้อมปลดปล่อยได้ทันที เมื่อถึงสถานีลับ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า ขบวนเหล่านี้มีจำนวนกี่ขบวน หรือเคลื่อนที่ไปที่ใด สิ่งนี้ทำให้รถไฟกลายเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนยิ่งกว่าเสียงปืน การมีรถไฟทหารพิเศษยังทำให้ไทยก้าวสู่บทบาทใหม่ในเครือข่ายความมั่นคงภูมิภาค ไทยไม่ได้เป็นเพียงจุดผ่าน แต่เป็นผู้คุมประตูยุทธศาสตร์ หากวันหนึ่งเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ประเทศใดก็ตามที่ต้องการขนกำลังผ่านเส้นทางนี้ ย่อมต้องอาศัยไทยเป็นตัวกลาง บทบาทนี้คือพลังต่อรองที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นักวิเคราะห์หลายคนยังชี้ว่า เส้นทางนี้อาจทำให้ไทยและจีนสามารถซ้อมรบและเคลื่อนย้ายกำลังร่วมกันได้รวดเร็วกว่าเดิม ความสามารถในการส่งกำลังสนับสนุนเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง คือข้อได้เปรียบที่ทำให้คู่แข่งในภูมิภาคต้องหวาดหวั่น ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือแม้แต่ประเทศนอกภูมิภาคที่จับตามองอย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกันก็มีเสียงเตือนว่า การที่ไทยเปิดทางให้จีนใช้เส้นทางในมิติทางทหาร อาจทำให้ประเทศตกอยู่ในเงื้อมมือของมหาอำนาจมากขึ้น หากความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับมหาอำนาจตะวันตกตึงเครียด ไทยอาจถูกดึงเข้าสู่สมรภูมิอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เส้นทางที่ดูเหมือนจะสร้างความมั่นคง อาจกลายเป็นเชือกที่รัดคอในยามวิกฤต ภายในวงการทหารยังมีคำพูดที่เล่ากันอย่างแผ่วเบาว่า รถไฟทหารพิเศษนี้คืออาวุธเงา ที่เงียบกว่าเครื่องบินและปลอดภัยกว่าทางทะเล มันเคลื่อนไหวได้โดยไร้เสียงปืน แต่กลับมีพลังพอจะพลิกผลลัพธ์ของสงครามได้ในชั่วข้ามคืน สิ่งเหล่านี้ทำให้โครงการรถไฟทหารพิเศษมิใช่เพียงความร่วมมือด้านโครงสร้างพื้นฐาน หากแต่คือการยกระดับพันธมิตรไทยกับจีนเข้าสู่มิติใหม่ มิติที่ไม่เพียงขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่ยังขับเคลื่อนกองทัพและความมั่นคงร่วมกัน นี่คือพลังที่กำลังเปลี่ยนภูมิทัศน์ของภูมิภาค ในแบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เสียงหวูดรถไฟทหารพิเศษที่ดังขึ้น ไม่เพียงปลุกความสนใจด้านความมั่นคง แต่ยังปลุกกระแสความหวังทางเศรษฐกิจ ราวกับเป็นการเปิดประตูใหม่ที่เชื่อมอ่าวไทยกับยูนานเข้าด้วยกัน การลงทุนมหาศาลกำลังหลั่งไหลเข้ามาในไทย ทั้งท่าเรือ เขตอุตสาหกรรม และเส้นทางโลจิสติกส์ที่กำลังถูกยกระดับให้รองรับการขนส่งขนาดใหญ่ บรรยากาศคึกคักเหมือนเมืองที่กำลังเข้าสู่ยุคทองอีกครั้ง คำถามที่หลายคนสนใจคือ ไทยจะได้ผลประโยชน์จริงเพียงใด ไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานที่เพิ่มขึ้น การค้าชายแดนที่ขยายตัว หรือแม้แต่การท่องเที่ยวที่ได้รับอานิสงส์จากการเชื่อมโยงใหม่ เส้นทางรถไฟที่สามารถเชื่อมทะเลกับแผ่นดินใหญ่จีน ทำให้ไทยกลายเป็นประตูสำคัญของการค้าในภูมิภาค ใครๆก็อยากใช้เส้นทางนี้ เพราะเร็วและปลอดภัยกว่า แต่ในขณะที่ไทยกำลังยิ้มรับโอกาส กัมพูชากลับเฝ้ามองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เพราะประเทศตนเคยหวังว่าจะเป็นศูนย์กลางของการลงทุนจากจีน ทว่าเมื่อเส้นทางหลักหันไปผ่านไทย ความฝันเหล่านั้นก็ราวกับถูกตัดทิ้ง ความอิจฉาที่เคยซ่อนอยู่จึงปะทุขึ้นเป็นกระแสวิจารณ์ในสื่อและสังคม มีเสียงเล่าลือในแวดวงนักธุรกิจว่า นักลงทุนจีนบางกลุ่มที่เคยวางแผนสร้างนิคมในกัมพูชา เริ่มเบนเข็มมุ่งสู่ภาคตะวันออกของไทยแทน โดยอ้างว่าไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่มั่นคงกว่า เสถียรภาพทางการเงินดีกว่า และการเชื่อมโยงกับจีนผ่านรถไฟใหม่นี้มีความแน่นอนกว่า เสียงกระซิบเหล่านี้กลายเป็นยาพิษที่กัดกร่อนความมั่นใจของกัมพูชา สำหรับไทย โอกาสนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่การขนส่งสินค้า แต่ยังหมายถึงการขยายตัวของการลงทุนในพลังงานและเทคโนโลยี การมีเส้นทางที่เชื่อมตรงกับจีนทำให้การลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเติบโตอย่างก้าวกระโดด เมืองท่า และศูนย์อุตสาหกรรมเริ่มปรับตัวเพื่อรองรับการค้าแบบใหม่ ราวกับกำลังเตรียมต้อนรับศตวรรษใหม่ของเศรษฐกิจไทย อย่างไรก็ตาม คำถามที่ซ่อนอยู่คือ ไทยจะสามารถรักษาผลประโยชน์เหล่านี้ไว้ได้จริงหรือไม่ เพราะการเปิดทางให้จีนเข้ามาลงทุนมหาศาล อาจทำให้เศรษฐกิจไทยพึ่งพาจีนมากเกินไป หากวันหนึ่ง จีนใช้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจบีบไทย ไทยจะมีทางเลือกมากพอหรือไม่ ในการรักษาอธิปไตยทางเศรษฐกิจ นักวิเคราะห์บางรายเตือนว่ารถไฟทหารพิเศษนี้อาจทำให้ไทยกลายเป็นฐานยุทธศาสตร์ของจีนอย่างถาวร หากการลงทุนมหาศาลหลั่งไหลเข้ามาโดยไม่หยุดยั้ง ไทยอาจตกอยู่ในเงาของอิทธิพลจีนในระยะยาว และอาจถูกลดความสามารถในการต่อรองกับมหาอำนาจอื่นๆ ความมั่งคั่งที่แลกมาด้วยการพึ่งพามหาอำนาจ อาจกลายเป็นดาบสองคมที่ทิ่มแทงตนเอง มีคำกล่าวเชิงเหน็บแนมว่าทองคำที่จีนโปรยลงมา อาจกลายเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามไทยไว้ ประโยคนี้สะท้อนความจริงที่ซ่อนอยู่ในความเจริญรุ่งเรือง การที่รถไฟพิเศษขนสินค้าและทุนเข้ามาไม่หยุดหย่อน อาจทำให้ไทยเพลิดเพลินกับผลประโยชน์ จนลืมเฝ้าระวังว่ากำลังถูกผูกมัดแน่นขึ้นทุกที แม้จะมีความกังวล แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเส้นทางใหม่นี้ได้จุดประกายเศรษฐกิจไทยอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ความฝันของการเป็นศูนย์กลางการค้าและการลงทุนของภูมิภาค เริ่มใกล้ความจริงมากขึ้นทุกขณะ แต่เส้นทางสู่ความมั่งคั่งนี้เต็มไปด้วยกับดักที่ต้องเดินอย่างระมัดระวัง เมื่อเสียงหวูดสุดท้ายของรถไฟทหารพิเศษดังขึ้น ภูมิรัฐศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่อาจหวนกลับ ไทยได้ก้าวขึ้นมาบนเวทีโลกในฐานะศูนย์กลางการเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ ขณะที่จีนได้สร้างเส้นเลือดใหม่เพื่อป้อนพลังให้แผ่นดินใหญ่และกองทัพของตน ภาพนี้ทำให้ผู้คนทั้งภูมิภาครู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ตรงหน้าหน้าประวัติศาสตร์ที่เขียนขึ้นใหม่ต่อหน้าต่อตา แต่คำถามใหญ่กำลังรอคอยอยู่ ไทยจะได้ประโยชน์จริง หรือจะกลายเป็นหมากที่ถูกใช้ในเกมมหาอำนาจ หากผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจพุ่งสูงจริง ไทยจะสามารถรักษาเสถียรภาพและความเป็นอิสระได้หรือไม่ หรือสุดท้ายแล้วความรุ่งเรืองอาจแลกมาด้วยการผูกพันธะที่ยากจะสลัดหลุด ความเป็นอิสระของชาติอาจถูกทดสอบหนักหน่วงที่สุดในรอบศตวรรษ สำหรับกัมพูชา ความอิจฉาที่ปะทุขึ้นอาจไม่ใช่เพียงอารมณ์ชั่ววูบ แต่คือประกายไฟที่จะลุกลามเป็นเพลิงทางการเมือง หากประเทศนั้นหันไปจับมือกับมหาอำนาจคู่แข่งจีน ผลลัพธ์คือการแตกแยกในอาเซียนที่จะยิ่งทำให้ภูมิภาคนี้สั่นคลอน ความรู้สึกว่าตนถูกทอดทิ้งอาจกลายเป็นแรงผลักให้กัมพูชาเลือกเส้นทางใหม่ที่ไม่มีใครคาดเดาได้ ลาว เวียดนาม ญี่ปุ่น อินเดีย และสหรัฐ ต่างกำลังคำนวณหมากของตนเอง เส้นทางรถไฟทหารพิเศษที่แล่นเงียบไปตามราง กลับทำให้ทุกประเทศต้องคิดเสียงดังขึ้นในห้องประชุมลับ คำถามคือ พวกเขาจะเลือกปรับตัวอย่างไร จะร่วมมือหรือจะต้านทาน เส้นทางนี้กำลังบังคับให้ทุกฝ่ายต้องตัดสินใจโดยไม่มีทางหลีกเลี่ยง ในเงามืดของการเจรจา มีผู้กล่าวอย่างเหน็บแนมว่า รถไฟทหารพิเศษไม่ใช่เพียงขบวนเหล็ก หากคือเส้นด้ายที่ผูกพันชะตาของชาติทั้งหลายไว้ด้วยกัน บางประเทศอาจได้ทองคำจากเส้นด้ายนี้ แต่บางประเทศอาจถูกมัดจนขยับไม่ได้ ใครจะเป็นฝ่ายยิ้ม ใครจะเป็นฝ่ายร้องไห้ ไม่มีใครกล้าฟันธง ประชาชนไทยจำนวนมากเต็มไปด้วยความหวัง มองว่าโครงการนี้คือก้าวกระโดดของเศรษฐกิจและความมั่นคง ในขณะที่อีกหลายเสียงเตือนว่า อย่าเพิ่งหลงดีใจกับผลประโยชน์เพียงชั่วคราว เพราะอนาคตยังซ่อนกับดักที่มองไม่เห็น เส้นทางที่ปูไว้ด้วยโอกาสอาจซ่อนหลุมพรางที่รอให้ก้าวพลาด ท้ายที่สุด รถไฟทหารพิเศษนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งศตวรรษใหม่ มันคือเส้นทางที่ผสมผสานความหวัง ความกลัว และความทะเยอทะยานเข้าด้วยกัน เหมือนบทละครที่ยังไม่ปิดฉาก ทุกตัวละครยังคงเคลื่อนไหวไปบนเวทีด้วยบทบาทที่ไม่แน่นอน คำถามใหญ่จึงยังคงค้างคาอยู่กลางอากาศ ไทยจะกลายเป็นผู้นำที่แท้จริงของภูมิภาค หรือจะเป็นเพียงหมากที่ถูกใช้ในเกมอำนาจ กัมพูชาจะเลือกยอมรับชะตา หรือจะหันกลับมาเขียนบทใหม่ของตนเอง จีนจะใช้เส้นทางนี้เพื่อตอกย้ำความเป็นมหาอำนาจ หรือเพื่อเปิดพื้นที่ความร่วมมือที่แท้จริงกันแน่ ทุกสายตาจับจ้องไปที่รางเหล็กที่ทอดยาวเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด มันไม่เพียงเป็นทางขนส่ง แต่คือทางเลือก ทางชะตา และทางทดสอบอนาคตของทั้งภูมิภาค เส้นทางนี้อาจนำไปสู่ความรุ่งเรือง หรืออาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้ที่กำลังเดินเกมในเวลานี้ และนั่นคือบทสรุปที่ยังไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้